แม่นสุดอึ้ง คำทำนายดวงชะตาชาวราศีเมถุน เมษาช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป จะมีข่าวดีสามเรื่องใหญ่ ดวงชะตาพลิกฟื้น ร่ำรวยเงินทอง การงานสำเร็จชีวิตเจริญรุ่งเรือง กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ คำทำนายสุดอึ้ง ดวงชะตาชาวราศีเมถุน เมษายนช่วงหลังสงกรานต์ ท่านจะได้พบเจอแต่ความสำเร็จ มีแต่ความร่ำรวยเข้ามาในชีวิต ดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกฟื้น ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุน อย่าเพิ่งหมดสิ้นหวังกับดวงชะตาชีวิตของท่าน เมื่อเวลาได้ผ่านช่วงสงกรานต์ไป สำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุน ท่านมีเกณฑ์ชีวิตที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คนไม่ดีหรือสิ่งไม่ดีจะได้ออกไปจากชีวิตของท่าน เทวดานับล้านเทวดาหลายๆองค์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน ให้ท่านนั้นอดใจรออีกนิดเดียว ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นจะพลิกฟื้น จากที่ชีวิตเคยลุ่มลุ่มดอนดอน ถัดจากหลังสงกรานต์ ชีวิตของท่านก็จะได้พบเจอกับคำว่าโชคดี ต่างจากช่วงที่ผ่านมา ชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุนนั้น ไม่ว่าท่านจะได้พบเจอกับความลำบาก ชีวิตโคตรเหนื่อยเลยก็ว่าได้ ถัดจากนี้เรื่องวุ่นๆต่างๆทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงิน ความวุ่นวายจะจบสิ้นลงในช่วงเดือนมีนาคม เพราะว่าราหูความโชคร้ายได้เคลื่อนย้ายออกจากราศีของท่านเป็นที่เรียบร้อย ดวงชะตาความโชคดีของท่านได้ย้ายเข้ามาทดแทน นับจากนี้ถัดจากช่วงหลังสงกรานต์ ก็จะมีแต่คำว่าร่ำรวย หมดสิ้นหมดเคราะห์ต่างๆเกณฑ์ชีวิตของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คนไม่ดีหรือคนที่คิดเอารัดเอาเปรียบของคนที่เกิดในราศีเมถุน ก็จะได้ออกไปจากชีวิตของท่านสักที เข็มทิศชีวิตเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสิ่งต่างๆที่ได้ลงทุนลงแรงจะเริ่มปรากฏหรือเริ่มเห็นผล นับจากเวลานี้เป็นต้นไป จะไม่มีคำว่าล้มเหลวในดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุนอีกต่อไป จะมีแต่คำว่ารวย รวยมากโคตรรวยเลยก็ว่าได้ ดวงชะตาของท่านนั้นจะทำหน้าที่เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุนตัดเรื่องที่กังวลใจออกไปได้เลย อย่าท้อแท้กับสิ่งต่างๆที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของท่านในไม่ช้า เพราะว่าชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของท่านนั้นเจอมรสุมถาโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วง แต่ถัดจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะพลิกฟื้น ดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนเปลี่ยนจากหน้ามือกลายเป็นหลังมือ จากที่เจอแต่เรื่องร้ายๆชีวิตของท่านจะพบเจอแต่คำว่าโชคดี โชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย และจะมีข่าวดีสามเรื่องใหญ่ๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน จะมาพาชีวิตของท่านพลิกฟื้นจากความตาย สำหรับเรื่องแรกคือเรื่องการเงิน ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เงินทองก็จะหลั่งไหลเทมาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขาย หรือธุรกิจต่างๆผู้คนมากหน้าหลายตาจะให้ความสนใจในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ บวกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญเก่าจะช่วยหนุนนำชีวิตของท่านให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุนอดใจรออีกนิด ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนเมื่อพ้นช่วงสงกรานต์ไป การเงินการงานของท่านจะไม่มีคำว่าติดขัดอีกต่อไป เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาท่านได้ประสบพบเจอกับมรสุมที่ถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านอย่างหนักหน่วง ท่านเตรียมตัวบอกลาความยากจนของท่านได้เลย เพราะสิ่งต่างๆหรือความทุกข์ความยากจะได้หลุดพ้นจากชีวิตของท่านสักที กิจการงานเงินทองก็จะหลั่งไหลเทมาสู่ชีวิตของท่าน ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุนเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านี้ที่จะเข้ามาจะนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญก้าวหน้า จะมีแต่คำว่ารวยจนกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืน เพราะว่าท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ดวงชะตาชีวิตในช่วงถัดจากนี้ไป คนที่เกิดในราศีเมถุนมีเกณฑ์ดวงชะตาที่แรงเอามากๆในทางด้านการเงิน เรื่องต่อมาเรื่องที่สอง อยากให้คนที่เกิดในราศีเมถุนควรปล่อยวางกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต อย่ายึดติดหรือผูกมัดกับความทุกข์ความยากที่ผ่านเข้ามา มันจะทำให้ชีวิตของท่านไม่เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า และก็ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุน อย่ายึดติดกับยศถาบรรดาศักดิ์ที่ท่านนั้นได้มีอยู่ หรือถ้าท่านได้ทำกิจการงานที่มีกำไรพออยู่ได้ อยากให้ท่านนั้นอย่ายึดติดกับสิ่งที่มี ถ้าไม่ยึดติดแล้วสิ่งต่างๆก็จะเพิ่มพูนงอกงามออกดอกเห็นผลได้อย่างสวยงาม ให้คนที่เกิดในราศีนี้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต เพราะมันจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน และช่วงถัดจากหลังสงกรานต์เป็นต้นไปนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น จะไม่มีคำว่าล้มเหลวอีกต่อไป ขอให้ท่านนั้นปล่อยวางและอย่ายึดติดในสิ่งที่ท่านมี ขอให้ท่านนั้นเปิดใจรับสิ่งใหม่ เพราะว่าดวงชะตาชีวิตของท่าน หรือเข็มทิศชีวิตดวงชะตาชีวิตเริ่มชัดเจนไปในทางที่ดีขึ้น สิ่งที่ลงทุนหรือสิ่งที่ลงแรงก็จะเริ่มทำงานและเห็นผลในเร็ววัน และจะไม่มีคำว่าล้มเหลวอีกต่อไปในชีวิตของท่าน เรื่องใหญ่เรื่องสุดท้าย ศัตรูหรือผู้ที่คิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเอง ก็ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุนอย่าคิดจองเวรจองกรรมกับคนเหล่านี้โดยเด็ดขาด เพราะผู้คนที่เข้ามาคิดปองร้ายกับตัวของท่าน ไม่ว่าจะมาในรูปแบบต่างๆ บุคคลเหล่านี้เหมือนได้จองเวรจองกรรมมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เพราะจะมาฉุดรั้งชีวิตของท่านไม่ให้เดินไปข้างหน้า สำหรับดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน ในเรื่องนี้ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิต และจะไม่มาขัดขวางดวงชะตาชีวิตของท่าน เพราะคนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และไม่คิดจองเวรจองกรรมต่อผู้ใดอยู่แล้ว ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุน ถ้ามีคนมาคิดร้ายก็ขอให้อยู่เฉยๆ ศัตรูหมู่มารก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องทำอะไร เพราะในช่วงถัดจากหลังสงกรานต์นี้ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะแรงเอามากๆ แรงจนแบบว่าไม่มีอะไรมาฉุดรั้งดวงชะตาชีวิตของท่านได้ แม้กระทั่งคู่แข่งของท่าน ก็จำเป็นต้องหลีกทางให้ดวงชะตาชีวิตของท่าน หรือกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้น ก็จะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ท่านนั้นเลิกทุกข์เลิกเศร้า รอรับความโชคดีที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านในเร็ววัน สำหรับดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน นับจากหลังสงกรานต์นี้ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะแรงเอามากๆ ท่านจะเป็นคนที่มีดวงชะตาเหนือกว่าคนทั่วไป เพราะราหูความโชคร้ายได้เคลื่อนย้ายออกจากราศีของท่านเป็นที่เรียบร้อย ดวงชะตาชีวิตโชคลาภเงินทองจะย้ายเข้ามาทดแทนที่ จึงส่งผลให้ชีวิตของท่านมีกินมีใช้ มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ เงินทองก็จะหลั่งไหลเทมาแบบนับไม่ถ้วนแบบไม่ขาดสาย ชีวิตจะผิดจากที่ผ่านมาแบบพลิกฝ่ามือ แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชีวิตของท่าน ก็จะหนุนนำชีวิตไปในทางด้านที่ดีขึ้น และจะผิดจากเดิมอยากเห็นได้ชัดเจน สิ่งที่ได้ทำอยู่หรือสิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงก็จะไม่มีคำว่าล้มเหลวอีกต่อไป จะมีแต่คำว่ารวย รวยมากๆหรือโคตรรวยเลยก็ว่าได้ ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุนอดใจรออีกนิด ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะดวงชะตาชีวิตของท่านจะเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ในช่วงถัดจากหลังสงกรานต์เป็นต้นไปนี้ ขอให้ท่านนั้นตัดเรื่องกังวลใจออกไปได้เลย เรื่องที่ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไป เพราะชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยน เรียกว่าชีวิตพลิกฟื้นจากความตายเลยก็ว่าได้ ท่านจะได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านชั่วข้ามคืน โชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านไม่ขาดสาย ท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ในงวดที่จะถึงนี้ ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุนอยู่ในศีลในธรรม รักษาศีลภาวนา และหมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่จองเวรจองกรรมท่านตั้งแต่ชาติที่แล้ว ขอให้แล้วต่อกันและจบลงในชาตินี้ ชีวิตของท่านจะได้เดินหน้าต่อไป และจะได้พบกับความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน สำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เพราะว่าฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้ว ว่าให้คนที่เกิดในราศีเมถุนได้มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนายดวงชะตา ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุนน้อมรับคำทำนายนี้ เพื่อเปิดทรัพย์รับโชคเปิดรับดวงการงานเปิดรับดวงการเงิน เปิดรับดวงมหาเศรษฐี และก็ขอให้กิจการงานของท่านนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตามมา พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากได้ อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จหรือตามที่ท่านนั้นได้ปรารถนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงอำนวยอวยพร ให้คนที่เกิดในราศีเมถุน สมความมุ่งมา่ปรารถนาในเร็ววันด้วยเทอญ ขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากท่านคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ